สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ Germany Variety มาอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ คลิปที่อกหักรักคุดเราบอกว่าถ้าจะหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั้นหาอย่างไรนะคะ ให้ปลอดภัย เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงเรื่องหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยนะคะ เรามาคุยว่าผู้ชายฝรั่งนะเขาจีบผู้หญิงหวานขนาดไหน มีคนอยากรู้นะคะ มีแฟนคลับอยากรู้ว่าผู้ชายฝรั่งเวลามาจีบผู้หญิงหวานขนาดไหน จากประสบการณ์ตรงของตัวเราเองนะคะ คือเราจะเป็นคนที่มีผู้ชายไทยมาจีบน้อย แล้วเป็นคนที่ไม่สเปคผู้ชายไทย และจะเป็นคนที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ชายไทยมาจีบด้วย หมายความว่าเรียนหนังสือมุ่งแต่เรียนอย่างเดียวแล้วก็ทำงานนะคะ แล้วจะเป็นคนแบบประมาณว่าเชื่อมั่นในตัวเองสูง มั่นใจในตัวเองสูง แล้วออกจะออกจะออกแนวเป็นผู้นำ ซึ่งลักษณะผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายไทยจะไม่ชอบนะคะ แล้วเราเองก็ได้มาทำงานย่านสุขุมวิท ซึ่งเป็นย่านที่เป็นนักท่องเที่ยว เป็นย่านฝรั่งจิตใจของเรานะคะ ก็เลยจะมุ่งไปทางสายฝอซะมากกว่า แล้วเราก็จะมาบอกว่าผู้ชายฝรั่งเวลาเขาจีบผู้หญิงอ่ะ จีบผู้หญิงไทยเขามีเทคนิคยังไงบ้างนะคะเทคนิคแรกที่เขามาจีบนะคะ เอาของตัวเองเลยนะคะ ทำงานเป็น reception นะคะ เพื่อนๆ ตอนนั้น สามสิบ ต้นๆ เราสวย เราเซ็กซี่ เราหุ่นดี ตัวเล็กๆ แล้วก็ผมหยักศกเป็นลอนนะคะ แล้วก็เราไปดัดเพิ่มนี่มันจะเหมือนทรงฟาร่า ฝรั่งเวลามาเห็นเราแล้วจะบอกว่า เออ เคยเห็นแต่ผู้หญิงไทยผมยาวสลวย เธอที่เป็นคนที่แปลกนะหน้าตาคมเข้ม แล้วก็ผมหยิกหยักศก ไม่ค่อยเคยเห็นเลย คือเป็นของแปลกสำหรับเขาที่เขาไม่ค่อยได้เคยเห็น แล้วเขาก็จะบอกเราว่า เธอจะไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงไทย จะเหมือนผู้หญิงแถบลาตินอเมริกา เพราะฉะนั้นฉายาของเราในโรงแรมก็คือเจ้าของโรงแรมก็เป็นชาวต่างชาติ ผู้จัดการก็เป็นชาวต่างชาติ เขาจะเรียกเราว่าบราซิล ถ้าเขาถามว่าวันนี้บราซิลมาทำงานไหม เพื่อนๆก็จะรู้ทันทีว่าบราซิลนั้นหมายถึงใครนะคะ เออ บราซิลไม่มา บราซิลเข้ากะอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เทคนิคของผู้ชายจะบอกผู้ชายอังกฤษก่อนนะคะ ผู้ชายอังกฤษคนนี้มาพักที่โรงแรมของเรามาคนเดียวนะคะแล้วก็ลงมาก็จะมีการแอบมาถามเราว่านะคะ เรามองจากการที่เขามองเราเพื่อนๆ สายตาที่มองเรามาเวลาเขาไม่หยิบกุญแจ เวลาเขามาเอาอะไร เขาจะพยายามมาทำช้าๆ พยายามมาควรชวนพูดชวนคุยนอกเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับงาน อย่างเช่น คุณมีคนรู้ใจหรือยังครับ คุณแต่งงานหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็บอกตามตรงยังค่ะ เป็นคนโสดทำงานเช่าห้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เข้าทางเขาเลยนะคะ เขาก็เลยบอกว่างั้นผมเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรกอ่ะ เพิ่งมาประเทศไทยครั้งแรก คุณพอจะมีเวลาหรือพอจะแนะนำให้ผม แนะนำที่เที่ยวให้ผมได้ไหม ซึ่งอันนี้ก็คือทริคของเขาที่จะจีบหญิงนะคะ เพื่อนๆ แกล้งโง่นั่นเอง แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือทำเป็นแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้ว่ามาเมืองไทยแต่ดูลักษณะเขาแล้วลักษณะบุคลิกของเขานะคะเพื่อนๆเราคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่มาเมืองไทยครั้งแรกหรอกลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายเที่ยวอ่ะน่าจะช่ำชองเป็น professional แถวสุขุมวิทเลยแหละดูไปนะแต่เป็นการมาแกล้งพูดว่าไม่รู้จักประเทศไทยไม่รู้จักกรุงเทพอยากให้เราพาไปเที่ยวเราก็แนะนำแล้วคุณชอบแบบไหนล่ะชอบแบบช้อปปิ้งชอบแบบเที่ยว ทางน้ำอย่างเช่นไปตลาดน้ำชอบเที่ยววัดชมวังไหมหรือว่าชอบไปเที่ยวชิลๆกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเที่ยวกินดื่มแต่หน้าตานี่ไม่ใช่เลยนะเขาบอกว่าเขาชอบวัดเฮ้คนแบบนี้นะชอบวัดสงสัยจะเห็นเราหน้าตาเรียบร้อยมั้งก็เลยแบบชอบวัดจะได้เราจะได้ให้เราน่ะพาไปเที่ยววัดอะไรประมาณนี้นะคะแต่เราไม่ได้ไปนะก็คือเป็นแนวการจีบของเขาแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ขึ้นไปข้างบนกับผมไหมพาชวนขึ้นข้างบนหน้าตาเฉยเลยว่าขึ้นไม่ได้ทำงานฉันไม่ได้ไปกับแขกอย่างนั้นเขาก็บอกว่าไม่ได้พาขึ้นไปนอนหรือไปอะไรแค่ไปขึ้นข้างบนห้องผมผมมีของจะให้ของในที่นี้ไม่ใช่ของลับนะคะเพื่อนๆอ่าเขาก็เป็นคนที่สุภาพอยู่แล้วก็ของที่ใช่เราก็เลยว่าถ้ามีของอะไรจะให้ก็เอาลงมาฉันขึ้นไปไม่ได้การขึ้นไปห้องแขกหรือว่าจะอะไรยังไงซึ่งมันไม่ใช่ไม่ว่าจะไม่มีอะไรก็ตามจะบริสุทธิ์ใจก็ตามแต่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะต้องขึ้นไปกับคุณข้างบนเขาก็เลยขึ้นลิฟต์ไปชึบกลับมาลงมาเลยโอ้มีช็อกโกแลตมาให้เขาบอกว่าผมอายที่จะให้คุณตรงนี้ผมอยากให้คุณขึ้นไปแล้วไปเอากับผมข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายอังกฤษคนนี้ก็มีการพูดแบบนะ ที่บ้านผมที่อังกฤษนะผมมีบิ๊กไบค์นะคะเขาบอกว่าเขามีบิ๊กไบค์เราก็งงก็ไม่ได้ถามแล้วจะบอกเราทำไมคือเอาของมาล่อนั่นเองเห็นเราเป็นเด็กเราจะได้ว้าวโอเคอุ้ยผู้ชายคนนี้มีบิ๊กไบค์นะแล้วถ้าผมเที่ยวนะเวลาหน้าร้อนผมก็จะขับบิ๊กไบค์กับแก๊งของพวกผมนะไปด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งมานั่งข้างหลังก็เป็นการดีอันนี้คือแนวทางของเขานะคะเราก็ได้แต่ยิ้มก็คิดในใจเหมือนกันว่าเออบิ๊กไบค์ก็มีไปสิไม่เห็นสนใจเลยที่บ้านฉันก็มีมอไซค์เหมือนกันมอเตอร์ไซค์หาง <laughs> ก็ไม่เห็นจะแตกต่างกันตรงไหนแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สเปคของเรานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะเป็นแนวแบบว่า เซอร์เซอร์ผมยาวๆแนวแบบขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นแล้วเราก็บอกว่าไม่ไม่โอเคแล้วผู้ชายฝรั่งเขาก็จะมองออกเหมือนกันว่าผู้หญิงสนใจหรือไม่สนใจถ้าเขารู้ว่าผู้หญิงไม่สนใจเขาเขาก็จะไม่ตื้อค่ะแล้วผู้ชายอังกฤษคนนี้ก็ผ่านไปแล้วก็มีผู้ชายอังกฤษอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นแขกข้างนอกไม่ได้พักในโรงแรมเราแต่มาขอเข้าห้องน้ำ ขออนุญาตเข้าห้องน้ำเราก็ให้เข้าเสร็จแล้วก็เจอเรานั่นเองวันหลังมาอีกนะคะไม่ได้มาขอเข้าห้องน้ำถือกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆที่ทำจากผ้าไหมไทยเพื่อนเป็นลายช้างจะเป็นของที่ระลึกของขายที่วางขายตรงถนนสุขุมวิทนะคะเพื่อนๆตรงฟุตบาทพอดีเขาเดินมาเขาก็เลยมาที่โรงแรมพร้อมกับกระเป๋าใบนี้แล้วก็บอกว่าผมเห็นกระเป๋าใบนี้สวยก็เลยเดินมาผ่านทางนี้พอดีก็เลยซื้อมาให้คุณแล้วก็ซื้อมาสีเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆเราก็เลยถามว่าทำไมซื้อสีเขียวล่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเออคิดว่าคุณคงชอบสีเขียว เพราะว่าเห็นคุณใส่เสื้อสีเขียว มาสังเกตเสื้อเรา ผู้ชายหนุ่มอังกฤษคนนี้อายุเท่าเราตอนณขณะนั้นแล้วหล่อด้วยนะคะ หล่อแบบแนวผู้ชายอังกฤษเลยหล่อถูกใจเลยคนนี้ แต่เราก็ยังไม่ได้ว่าจะชอบ เขาแค่มาแบบอะไรหมาหยอกไก่มาเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรอย่างนั้นประมาณนี้นะคะ แล้ววันหลังเมื่อเราออกจากกะไปแล้ว ผู้ชายอังกฤษคนเนี้ยที่ซื้อกระเป๋ามาก็มาอีกรอบพร้อมกับอุ้มเด็กมาในมือ เพื่อนหญิงของเราที่ทำงานเป็น reception ก็เลยถามว่าลูกเด็กที่เธออุ้มมาลูกเธอหรือเปล่า ลูกของคุณไหมก็บอกใช่ลูกของผมเองอ่ะมีลูกแล้วนั่นเอง พอเรามาทำงานเพื่อนรุ่นน้องคนนี้ก็เลยว่า ผู้ชายที่มาด้อมด้อมมองมองพี่นั้นน่ะเขามีลูกแล้วค่ะพี่อ้าวเหรอมีลูกแล้วก็มีไป อันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่า แม้แต่ผู้ชายที่มีลูกมีครอบครัวแล้ว ไว้ลูกกับครอบครัวที่โรงแรมอื่น แต่ตัวเองออกมาจีบสาวโรงแรมอื่นเพื่อนๆดูสิ เพราะฉะนั้นการเลือกผู้ชายสายฝอนี่ระวัง อันนี้คือเป็นการมาแชร์ให้ฟังที่เจอกับตัวเองนะคะ ผู้ชายอังกฤษสองคนผ่านไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้ผู้ชายฝรั่งเศสบ้าง อันนี้เป็นพ่อใหญ่ค่อนข้างสูงอายุ เขามากันสองคน แต่นอนคนละห้องก็อยู่ที่โรงแรมเรานี่แหละ เห็นเราก็ปิ๊งปิ๊งเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็บอกแล้วว่าเป็นเสน่ห์แรงตอนนั้นสวยนะคะ ยืนเฉยๆก็มีคนมาชอบนะคะ เขาก็พยายามพูดนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกว่าเขามาจากประเทศฝรั่งเศสนะ อะไรอย่างนี้แล้วเขาอยู่เมืองนิสเขาบอกเขาอยู่เมืองนิสเมืองนิสเป็นเมืองที่สวยมากเป็นเมืองท่องเที่ยว ใครๆก็อยากไป ใครๆก็อยากเห็นนะคะ แล้วเขาก็โชว์ในรูปให้ดูว่าเมืองนิสเป็นแบบนี้สวยแบบนี้นะคะ แล้ววันที่เขาเช็คเอาท์เขาก็เลยให้ทิปมือเรานะคะตอนนั้น หนึ่งพัน บาทก็คือให้เป็นทิปมือจริงๆแล้วถ้าผู้ชายหรือแขกถ้าแขกที่มาพักในโรงแรมเช็คเอาท์ถ้าอยากให้ทิปก็จะต้องก็จะต้องใส่ tip box ในกล่องนะคะเป็นทิปรวมแต่ผู้ชายคนนี้ก็จะให้ทิปมือแล้วได้สองครั้งนะคะตอนนั้นเขาออกไปข้างนอกแล้วเข้ามาใหม่แล้วก็ได้แล้วเวลาจะหยิบกุญแจเราจะต้องหยิบกุญแจให้แขกอะไรเงี้ยก็จะยืนอยู่นานๆยืนพูดยืนคุยอะไรอย่างเงี้ย แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าคุณนี่หุ่นดีจังเลยน่ารักตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะอายุเลขสามนำหน้าแล้วแต่ก็ดูเหมือนสาวน้อยอะไรเงี้ยคือคำหวานของผู้ชายนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็เราวันหนึ่งเขาก็ยังพักในโรงแรมนะก่อนที่ยัง ก่อนที่เขาจะเช็คเอาท์ออกไปเขาก็เห็นเราถือกุญแจอันใหญ่เลยเป็นประแจเก็บไว้ไขน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งมีห้องแขกที่น้ำไม่ไหลน้ำออกคือเราต้องไปไขเราก็ถือลงมาเขาบอกว่าอุ้ยประทับใจจังเลยอ่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเป็น reception รู้จักถือกุญแจด้วยแสดงว่าคุณซ่อมเอ่อซ่อมของเป็นแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้ซ่อมอะไรเลยแค่เดินถือไปแล้วไปหมุนมันเฉยๆนะคะเพราะว่าที่โรงแรมไม่มีช่างประจำโรงแรมเวลาอะไรซ่อมอะไรเสียเนี่ยต้องซ่อมต้องเสียเราจะเรียกบริษัทข้างนอกมาซ่อมเป็นครั้งคราวไปอะไรอย่างนี้นะคะเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะคะคือประมาณสามดาวนั่นเองอันนี้ก็ผู้ชายฝรั่งเศสก็ไปแล้วพอเขาไปแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็เลยมีการส่งโปสการ์ดเมืองนิสมาให้เราดูถึง reception คนนี้ชื่อนี้นะคะนี่คือโปสการ์ด ผมของเมืองนี้ประเทศของผมที่ผมพำนักอาศัยอยู่อยากให้คุณเห็นความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีก สองสาม เดือนข้างหน้าผมจะไปพักที่โรงแรมของคุณอีกเรารับมาเราก็ได้แค่ดูนะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่าจะติดใจอะไรเพราะว่าพ่อใหญ่คนนี้คืออายุดูค่อนข้างมากตอนนั้นเราอายุสามสิบต้นๆแต่พ่อใหญ่ดูเหมือน ห้าสิบหรือห้าสิบต้นๆถ้าจะพูดไปแล้วก็ห่างกันประมาณยี่สิบปีแต่สเปคก็ไม่ใช่เราชอบผู้ชายฝรั่งที่เป็นฝรั่งคือผมสีทองตาสีฟ้าแต่พ่อใหญ่คนนี้ก็จะประมาณว่าผมเป็นสีเกราสีเทาอะไรอย่างนี้แล้วก็ตาก็ออกคมเข้มแม่บอกไม่เหมือนฝรั่งอะไรอย่างนี้ก็คือไม่ใช่สเปคเราอันนี้ก็คือมาแชร์ให้ให้ฟังว่าผู้ชายฝรั่งเวลามาจีบเขามีทริคยังไงบ้างอย่างที่บอกแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้เรื่องไปไหนไม่เป็น ผู้เอ่อ ให้นู่นให้นี่ก็เหมือนผู้ชายไทยเลยเพื่อนๆหว่านพืชแล้วหวังผลเผื่อว่าเราจะสนใจเขานั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นด้วยประการชนิดทีนี้ก็มีผู้ชายออสซี่อีกคนหนึ่งผู้ชายออสซี่ก็มานะคะมาพักที่โรงแรมก็สนใจ คุณพอจะมีเวลาไหมวันนี้หลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยไปดื่มไปทานข้าวกับผมไหมผมมาคนเดียวไม่มีเพื่อนเลยไม่รู้เลยว่าจะไปทานข้าวที่ไหนดีคุณพอจะรู้จักสถานที่ในถนนสุขุมวิทช่วยพาผมไปไหนอะไรไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาถนนสุขุมวิทแถวโรงแรมบ้านแถวโรงแรมที่เราทำงานมันก็มีร้านอาหารผับบาร์เยอะแยะเราก็เลยว่าก็ยินดีค่ะแต่ว่าต้องรอหลังเลิกงานนะอะไรอย่างงี้ก็ไปทานข้าวด้วยครั้งหนึ่งแล้วก็แค่นั้นนะจบ ทุกอย่างที่ไปนะคะเพื่อนๆก็แค่ไปเฉยๆไปนั่งดื่มนั่งกินคือเป็นการหว่านพืชของผู้ชายที่เขาจะจีบผู้หญิงนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้ชายฝรั่งนะคะระวังว่าเขาจะหวานมากโดยเฉพาะคำพูดหวานหวานแล้วก็จะเป็นสุภาพบุรุษมากๆเราเจอผู้ชายฝรั่งที่มาจีบเรานะคะเพื่อนไม่เคยเจอผู้ชายกักขระที่ไร้มารยาทไม่เคยเจอผู้ชายที่แบบว่ามือไม้ซุกซนอะไรงี้ไม่ค่ะผู้ชายเขาจะให้เกียรติผู้หญิงมากอันนี้ขอประทับใจฝรั่งนะคะขอชื่นชมเป็นการให้เกียรติผู้หญิงมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนทำงานอะไรเขาให้เกียรติทุกคนทุกอาชีพนะคะแล้วก็ เวลาเดินไปด้วยกันก็เหมือนแฟนเดินด้วยกันทั้งที่แบบว่า ยังเพิ่งจะรู้จักคือมาจีบจีบแนวจีบจีบก็เดินจับมือเดินประคองเหมือนกับว่าเราคือแฟนเขาแบบว่าโอบกอดทนุถนอมว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ว่าจะอะไรก็ lady first อะไรอย่างเงี้ยถอยโต๊ะให้อะไรนะเลื่อนเก้าอี้ให้อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเพื่อนๆก็เจอเหมือนกันในช่วงที่แบบว่าช่วงจีบน่าจะเป็นช่วงที่หวานโลกเป็นสีชมพูทุ่งลาเวนเดอร์ทุ่งดอกปอเทืองเลยทุกคนก็คงจะเจออย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็นี่แหละความรักหวานๆตอนผู้ชายฝรั่งมาจีบแล้วก็เรื่องหวานก็แบบหืม อันนี้ก็คือเป็นผู้ชายที่มาจีบที่เราเจอในโรงแรมนะคะเพื่อนเจอหลากหลายเพราะว่านอกจากเราจะทำหน้าที่เป็น reception แล้วตรงล็อบบี้บาร์นะคะเพื่อนๆเวลาเขายุ่งเพื่อนร่วมงานยุ่งเราก็ต้องไปช่วยเสิร์ฟช่วยจัดช่วยอะไรการที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้นมันการได้มีโอกาสได้พูดคุยกับแขกด้วยเพราะแขกที่มาอยู่ในโรงแรมหรือแขกที่ข้างนอกพักโรงแรมข้างนอกแต่เขาเข้ามาดื่มในโรงแรมในกรณีที่นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวตามผับตามบาร์แล้วมันปิดแล้วมันหมดเวลา บริการแล้ว พวกนี้ดื่มแล้วติดลมนะคะ ก็มาดื่มต่อในโรงแรมมาพูดมาคุยถามนู่นถามนี่ การทำโรงงานโรงแรมสนุกดีค่ะนะคะ เพื่อนๆได้ฝึกภาษาด้วย ตอนที่เราไปสมัครใหม่ๆนี่ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะ เสร็จแล้วก็พอมาสมัครแล้วก็เริ่มพูดคุยภาษาอังกฤษกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เขาเป็น reception ก่อน แล้วก็เริ่มฝึกพูดกับแขกที่มานั่งดื่มนั่งอะไรแล้วเราก็คอย แล้วเราก็จะเริ่มเป็น แล้วถ้าเราเจอแขกที่เป็นเจ้าของภาษาอย่างเช่นมาจากประเทศอังกฤษ มาจากออสเตรเลียหรือมาจากอเมริกาอย่างเงี้ย ถ้าเราพูดประโยคไหนที่เป็นภาษาอังกฤษผิดอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกคำที่ถูกให้เราก็ได้ให้เราเรียนรู้ด้วย ทีนี้ก็มาถึงพ่อใหญ่คนอเมริกันบ้าง ก็มาเจอเราที่โรงแรมเช่นเดียวกัน เขามาดื่มค่ะเพื่อนมาดื่มแล้วก็มาปิ๊ง reception ว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วก็ชวนเราไปทานข้าว เขาเป็นคนเกษียณแล้วที่อยู่ในกรุงเทพ คนนี้มาชวนเราไปทานข้าวหลายรอบมาก เราไปรอบเดียวแล้วเหมือนประมาณว่าเขา เชิญชวนให้เราไปที่ห้องเขาแล้วเราก็ไม่ไปนะคะ เพื่อนๆทานข้าวเสร็จแล้วก็กลับบ้าน แล้วดูท่าทางเหมือนโมโห โมโหว่าเหมือนกับว่าเอออุตส่าห์พาเธอไปเลี้ยงแล้วก็ไม่ยอมไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแค่มาเลี้ยงข้าวทำไมต้องต้องไป มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ทุกคนไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วถ้าคนไม่ใช่สเปค ไม่ใช่คนที่ถูกใจอยู่แล้ว แล้วดูลักษณะเป็นผู้ชายที่เกษียณแล้วแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วดูเหมือนมีอายุ มันก็ไม่ใช่สเปคของเราอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆขอบอกให้ฟังอย่างหนึ่งนะคะ ว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ชอบ มันมักจะได้แล้วมันมักจะเจอ ไม่รู้เป็นเหตุผลใดเราไม่ค่อยชอบผู้ชายสูงอายุ ต้องขอโทษเพื่อนๆที่แต่งงานกับผู้ชายสูงอายุนะคะ คุณคือคู่กันคุณรักกันอันนั้นคือ คือคู่ของคุณแต่ของเราเราเป็นโสดเราตั้งสเปค ถ้าผู้ชายฝรั่งจะมาจีบเราขอว่าไม่ขอสูงอายุไม่ขอมาก บางคนอายุแค่ห้าสิบต้นๆจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ห่างจากเรามาก บางคนสี่สิบปลายๆแต่ดูแก่ไงเพื่อนๆดูแล้วเหมือนมีอายุดูแก่แล้วดูแตกต่างจากเราเกินไปนี่เราก็จะไม่โอเคนะก็จะไม่ไม่เปิดโอกาสให้จีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ มาเจอผู้ชายคนไหนอีกล่ะอ้าวพูดไปแล้วก็ลืมแล้ว ผู้ชายบางคนก็แกล้งโง่อย่างที่บอกไม่รู้ว่ามากรุงเทพครั้งแรกแต่หน้าตาไม่ครั้งแรกแน่แน่นอนหน้าตานี่ผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆผู้ชายนี่ปากหวานบางคนบอกว่าเห็นเธอแล้วชื่นใจจังเลย ทั้งที่ไปอยู่โรงแรมอื่นนะคะ แต่ยอมอุตส่าห์มานั่งอยู่โรงแรมนี้มาดื่มจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะบางคนแค่อยากเห็นเราแค่อยากมานั่งจีบ ยอมจ่ายค่าดื่มในโรงแรมซึ่งแพงกว่าข้างนอกในร้านค้าข้างนอกนะคะ ลงทุนอย่างนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆเออแล้วทีนี้พูดถึงคุณลุงพ่อใหญ่ฝรั่งเศสที่ว่าอยู่เมืองนิสพอเขาเช็คเอาท์กลับไปแล้วส่งโปสการ์ดมา แล้วครั้งหน้าเขาก็กลับมาอีกก็มาโรงแรมเรานะคะเพื่อนๆมาพร้อมกับน้ำหอมหนึ่งชุด แบรนด์ดังของฝรั่งเศสเลยคือจองพอลกานิเย่ไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกไหมนะเออเขาก็มาซื้อมาน้ำหอมอย่างแท้เป็นชุดเลย แล้วทีนี้ผู้จัดการของเราก็บอกว่าเอ้ยคนที่คุณเล็งๆเอาไว้น่ะเขามีแฟนแล้วนะ ตอนนั้นเราก็ตกหลุมรักหนุ่มออสซี่นั่นเอง ที่ทำเราอกหักเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็ตกหลุมรักหนุ่มคนนี้นั่นเอง แล้วผู้จัดการก็เลยบอกผู้ชายพ่อใหญ่ฝรั่งเศสว่าหน่อยก็มีคนอื่นชอบแล้วนะเขามีคนพิเศษแล้วอะไรอย่างเงี้ยพ่อใหญ่เลยหน้าบึ้งทันทีจากที่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสที่เคยเห็นเราแล้วแบบหน้าตาระริกระรีแบบดูเหมือน happy อะคือคนแอบชอบอะเราอะแต่เราไม่ได้มีใจด้วยเราไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วคุณมาครั้งนี้คุณมาซื้อน้ำหอมมาเขาก็เลย พอเขารู้อย่างนี้ว่าเรามีคนรู้ใจแล้ว มีคนดูแลแล้วอะไรอย่างนี้ผู้จัดการบอกเขาก็เลยให้น้ำหอมเราชุดนั้นมา เราก็เลยบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้ฉันก็ได้ คุณให้คนอื่นก็ได้ เผื่อคุณไปถูกใจใครข้างนอกอะไรอย่างนี้ แล้วคุณก็ให้เขาเป็นของขวัญก็ได้เขาบอกว่าไม่ผมตั้งใจซื้อมาให้คุณแล้วอะไรอย่างนี้ยังไงผมก็ให้คุณ แล้วก็เดินออกไปจากเราเลย แล้วก็งอนแล้วก็ไม่พูดแบบทำเงียบๆไปเลย อันนี้คือแอบชอบเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องแล้วก็งอนเองคนเดียว ใครจะอยากได้ก็ไม่ใช่สเปคเราเนาะเราก็เลือก แล้วเราก็ไปตกหลุมรักหนุ่มออสซี่ที่ว่า ทำเราอกหักนั่นเอง อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง ทีนี้ก็จะมาบอกอีกว่าการหาคู่ทางเว็บไซต์ การหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั้น เราก็สมัครเว็บไซต์ของไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเว็บไซต์ของฝรั่งด้วยตอนที่เราอกหักกับผู้ชายออสซี่ที่ว่าลาไปบวชอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเล่นเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่แนะนำอย่าคอมเมนต์มาถามนะคะว่าเว็บไซต์เราไม่อยากแนะนำเพราะว่าถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆไม่ทันเกมผู้ชายแล้วโดนหลอกหรือ มีอันตรายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียถึงเราถึงผู้แนะนำแล้วเว็บไซต์นี้เราเคยเข้าไปดูแล้วมันเปลี่ยนชื่อแล้ว เว็บไซต์ที่เราเจอแฟนเราณปัจจุบันเป็นของยุโรปนี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเหมือนกันลองเข้าไป ไปเขียนเขียนดูแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนที่พวกเราหาคู่ในเว็บไซต์เพื่อนในโรงแรมนะคะ พากันออกจากโรงแรมหมดเลย ตอนที่เรามีผู้ชายออสซี่มาเลี้ยงดูเราแล้วเราออกจากโรงแรม เพราะว่าไม่อยากทำงานเป็นกะ ก็เลยไปทำงานวีซ่า service ซึ่งเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ในล็อบบี้บาร์เขาได้ลาออกไป แล้วเขาก็ไปทำวีซ่า service ร้านแปลเอกสารแถวเพลินจิตนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นยังเป็นตึกเก่าๆอยู่ยังไม่ได้เป็นตึกใหม่ณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วทีนี้น้องรุ่นน้องที่ออกไปก่อนเขาบอกว่าพี่หน่อยพี่หน่อยมาทำงานนี้ไหมนายจ้างหนูรับเพิ่มนะ เพราะว่าถ้าพี่หน่อยมาทำงานนี้ พี่หน่อยก็จะได้ศัพท์ภาษาอังกฤษเพิ่ม ได้ศัพท์ราชการเพิ่ม แล้วพี่หน่อยจะได้ความรู้เพิ่มขึ้น มันจะได้ทำงานกับสถานทูตได้ไปสถานทูตได้สอบสัมภาษณ์ได้กรอกข้อเขียน จะได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะขึ้น เรียนรู้คำศัพท์เยอะขึ้นนั่นเอง เราก็เลยไปนะคะ ตอนนั้นก็ยังมีหนุ่มออซี่แล้วนะคะ ก็ที่ว่าเลี้ยงดูกัน แล้วทีนี้กลุ่มเพื่อนๆที่ทำงานโรงแรมด้วยกัน พอเราได้ไปทำงานออฟฟิศที่นู่นทุกคนว่ายังมีอีกไหมยังมีอีกไหมอยากไปทุกคนไม่อยากทำงานเป็นกะ การทำงานในโรงแรมนั้นนอกจากทำงานเป็นกะแล้วเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุด แต่งานทำวีซ่าออฟฟิศนะคะ การทำงานออฟฟิศในนั้นก็คือเราจะได้หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วงานในออฟฟิศตรงนั้นก็นอกจากหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วได้ไปสถานทูต สถานทูตอเมริกัน สถานทูตเอ่อ British อะไรนะ สถานทูตอังกฤษ สถานทูตไต้หวัน สถานทูตเนเธอร์แลนด์ ก็คือทำวีซ่าให้กับหญิงไทยที่จะไปต่างประเทศนั่นเอง นั่นคืองานของเรา งานสุดท้ายที่ได้จะมาเจอแฟนณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วเราก็หาคู่ทางอินเทอร์เน็ต ก็อยากบอกน้องๆว่าการหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั้น ถ้าเกิดว่าเราคุยกันเราชอบใครแล้วเราคุยกันทางเว็บแคมให้เจอหน้ากันไปเลย ถ้าผู้ชายคนไหนปฏิเสธการเจอไม่อยากเจอไม่อยากคุยมีแต่ข้ออ้าง ก็บล็อกไปซะไม่ต้องติดต่อไม่ต้องประสาน ถ้าผู้ชายฝรั่งคนไหนมาชอบเราแล้วชวนเราพูดแต่เรื่องลามก เรื่องใต้สะดือลามกจกกระเปรตผู้ชายพวกนี้ก็ไม่ต้องเลือก และไม่ต้องคุยด้วยเสียเวลาของเรานะคะ ในโปรไฟล์ของเราเราเขียนไปเลยว่าต้องการหาคู่ไม่ต้องไม่ได้ต้องการหาคู่นอน ถ้าใครคิดว่าจะมาหาคู่นอนไม่ต้องมาสนใจฉันเชิญออกไปไกลๆเลยเราเขียนอย่างนี้นะ go far away ประมาณนี้เลยนะคะ เขียนอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่หาคู่ทางอินเทอร์เน็ตต้องระวังด้วยนะคะ แล้ว ที่เราเจอแฟนของเรานี้นะคะ ก็คุยกันตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วเราก็ได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าตอนนั้นที่บอกว่าอกหักลางานนะคะ ลางานเจ้านายไปตั้งหนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้วก็หลังจากลางานแล้วพี่เพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็บอกว่ายังเศร้าอยู่หรือเปล่าโอเคไหมพี่จะทำเรื่องให้หน่อยมาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สามเดือนนะเดี๋ยวพี่จะหาคนการันตีให้นั่นคือเหตุผลที่เราได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ลางานเจ้านายสามเดือนเจ้านายก็บอกว่าไปสามเดือนแล้วสามารถกลับมาทำงานได้อีกเจ้านายเราดีมากเลยนะคะเพื่อนๆก็ไปแล้วยังกลับมาทำงานได้อีกแล้วก็มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้มาเจอผู้ชาย สามีณปัจจุบันคนนี้แหละที่คุยกันทางอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็บอกเขาว่าตอนนี้เราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะถ้าคุณมาได้ก็มาได้เลยก็พูดเล่นๆไม่คิดว่าเขาจะมานะคะเขาก็เขาก็ขับรถมาหาก็อยากบอกเพื่อนๆว่าก็ให้ระวังการหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวจะคุยต่อเดี๋ยวมันจะยาวนะคะเพื่อนๆว่าหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตนั้นแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่สองนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ